ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ที่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของเกษตรกรไทยทั่วประเทศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงน้อมนำแนวพระราชดำริ มาจัดตั้งโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เพื่อให้บริการทางการเกษตรอย่างครบวงจร แก่พี่น้องเกษตรกรในทุกพื้นที่ของแผ่นดิน ภายในงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้รวบรวมหน่วยงานด้านการเกษตรจากทุกสังกัด โดยมีคลินิกหลัก และคลินิกเสริมมาร่วมให้บริการความรู้คำปรึกษา และการสนับสนุนด้านการผลิต เพื่อให้เกษตรกร สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และทั่วถึง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีภารกิจในการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยติดตามผู้รับบริการคลินิกเกษตร จากการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ปี 2568 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตร ในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงการให้บริการทางวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหา ด้านการเกษตรอย่างครบวงจร 2. เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยการส่งเสริม และศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรในการให้บริการ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาทางการเกษตรร่วมกัน สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 ได้รับมอบหมายให้ลงพื้นที่ ติดตามผลการดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยติดตามผู้รับบริการคลินิกเกษตรแบบเบ็ดเสร็จ จากการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ช่วงเดือนพฤศจิกายน ที่จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ โดยมุ่งเน้นการประเมินประสิทธิภาพ ของการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร และการนำองค์ความรู้ไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืน โดยทำการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการจัดงาน และเกษตรกรผู้เข้ารับบริการ พบว่าเกษตรกรมีความพึงพอใจต่องานนิทรรศการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในระดับมากที่สุด
ยายไปวันนั้นได้รับต้นหม่อนมา มันโตเร็วมากเลยค่ะ เยี่ยมขอบคุณมากค่ะ
วันนั้นที่ได้ไปร่วมงานนะคะ ได้เมล็ดพันธุ์ผักเยอะแยะเลยค่ะ ได้ลดค่าใช้จ่ายได้ดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ